วันนี้ลูกค้าเป็นหญิงนะคะ ไม่ได้ดูให้กันนานแล้วลูกค้ากลับมาครั้งหนึ่งก็ดีใจนะคะ เริ่มจำกันได้แล้วนะคะ ไพ่ลูกค้านะคะ ไพ่ใบแรกได้ The Lover เออไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วย แล้วก็ไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ก้มหน้าก้มตาอย่างเงี้ยหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันหม่นเศร้า เมื่อกี้ครูดูที่มือลูกค้าก็คือเป็นคนคิดมากวิตกกังวลนะคะ ตอนนี้อยู่ในภาวะที่ต้องเลือก คงจะเลือกประกอบอาชีพว่าจะเลือกทำอะไรนั่นแหละนะคะ แต่เลือกคราวนี้จะได้เงินไหมนี่จะได้เงินอยู่ เราจะได้เงินอยู่ แต่ว่าถ้าได้เงินเพราะว่าได้เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยก็เงินจากการทำงานจากการมองเนี่ยนะคะ ปกติถ้าไม่มีเงินเลยมันจะไม่ได้ แล้วก็ไพ่ได้ไพ่ดีอีกใบหนึ่งก็คือ The Sun ก็โชคดีการเงินการงาน แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพ นี่เมื่อกี้เรามาเรื่องหัวใจโรค ล่มโรคหยังสิต้องระมัดระวังเด้อลูกเด้อแต่ว่าเฮ็ดอาชีพเดี๋ยวจะถามว่าเราทำเราจะเปิดร้านขาย ของชำเนาะ ร้านขายของชำแล้วก็มีพวกเหล้าพวกเบียร์ด้วยแต่ไปขายส่งจะได้ไหมเนาะ เลือกซ้ำไหมลูก ขายของชำขายเหล้าขายเบียร์จะได้เงินได้ทองไหม จ้ะ อันนี้แปลว่า อันนี้เราได้เป็นพระราชินีเนาะเป็นเจ้าของร้านเจ้าของกิจการเนาะอันนี้เป็นเพชรทองอะไรมีให้เลือกให้ให้เยอะแยะนะคะ ให้เลือกให้ขายให้ได้ขาย มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงร้านกิจการก็จะไปได้สวยค่ะลูก ดีอยู่
ตัวที่จะคิดจะเฮ็ดนี่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ดีอยู่ แต่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ สมมติว่านี้ไม่ดีปรับจัดตรงนี้ไม่สวยจัดตรงนี้ไม่เข้าเราก็ต้องเคลื่อนย้ายร้านบ่อยๆ แบบหมายถึงว่าตัวอะไรร้านนะต้องจัดมุมสวยๆให้ดี
ค่ะต้อง ไม่ได้อยู่นิ่งต้องทำให้
เออไม่แต่ต้องให้มุมให้มันดีให้มันพัฒนาเรื่อยๆเนี่ยโยกไปเยื่อนมาเปลี่ยนปรับปรุงไม่ดีว่าไม่ตายตัวอันนั้นจะดี
ให้มันดีให้มันขึ้นไปเรื่อยๆอ๋อ อ๋อหรืออาจจะเป็นแบบว่าตอนนี้อาจจะทำแค่นี้หรือเราขยับขยายให้มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อ
เออ ขยายอีก อ่าแล้วก็ปรับปรุงกิจการเรื่อยๆ อันนั้นจะดีค่ะลูก ลูกถามได้อีกค่ะ ถามซอยแม่เนี่ยเอาสุขภาพจังหวัดเนี่ยเมื่อกี้เป็นห่วง สุขภาพ อืมนะสุขภาพบ่ดีเกี่ยวกับโรคหัวใจก็อย่างต้องระมัดระวังเด้อ เนาะหรือสุขภาพอย่างอื่นเนี่ยของหนูจะไม่ดีเรื่องสุขภาพ ต้องหาหมอลองดู แต่อย่ากังวลนะมันโรคเครียดโรควิตกกังวล เนาะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพในนี้
อันนี้เราแก้ได้ด้วยตัวเองเนาะ แม่ว่าต้องคิดแม่ปล่อยใจเลย
มันมันให้มันเป็นซะก่อนแล้วให้เราเป็นเราจะได้รู้ว่ามันยากลูก ขนาดครูเป็นหมอดูครูยังเป็นเลยครูต้องได้กินยาแก้คลายเครียด
อืม
พูดว่าง่าย แต่หมอเขารู้ดีว่าคำว่าอย่าคิดอะไรมาก หมอเขาจะไม่พูดกับเรา
จ้ะ
เพราะเขารู้ว่ามันทำไม่ได้
หนูคือกันหนูก็เลยจะบอกแม่หนูก็คิดหนูก็ปล่อยบ่ได้กัน
<laughs> จ้า จ้า
ลูกละแฮงตัวดี
แม่ แม่มาเครียดเพราะว่าย้านลูกเครียดแม่ก็เลยเครียดนำย้านลูกเครียด
เออ เออซีเรียส
อ่าถามถามช่วยแม่คิดหน่อยลูก
เอ่อถ้าสมมติว่าเปิดแล้วเนาะเฮ้ยหนูก็คิดว่าออกหนี้สินนะคะพี่เอ่ออาจารย์
หนี้สินจะบดง่ายไหมอ่าหยิบมาสามใบ
ค่ะ ตอนนี้เยอะมาก
จ้าอีหล่าต้องใส่แหวนนิ้วกลางเหมือนที่แม่พูดทั้งสองข้างนะลูก
ค่ะเพราะคำนี้ดูตั้งแต่รอบแรกที่อยู่บ้านหลังนู้นก็บอกให้หนูใส่
หนูก็ไม่ใส่
แม่ก็ หนูก็
หนูเอาไปไว้ฝากไว้ร้านทอง
สิได้ขึ้นโรงขึ้นศาลพุ่นเด้เรื่องหนี้สินนี่หนี้สินสิได้ขึ้นโรงขึ้นศาลเนาะยังไม่ค่อยดีนะหนี้สินต้องทำกิจการร้านก่อนแล้วก็ใส่แหวนที่แม่ว่านะถึงจะเคลียร์ได้แต่ตอนนี้หนี้สินยังไม่เคลียร์ค่ะลูก
ยังไม่เคย
ค่ะพอมีคดีความให้ระมัดระวัง
อ่า
จ้ะ
อันนี้จะเป็นตัวบุคคลฟ้องหรือว่าเป็นเกี่ยวกับธนาคารคะเราทราบได้ไหมคะ
เดี๋ยวครูถามให้ค่ะ
ค่ะลองซีเรียสแล้วกูกลัวอยู่ก็เลยปีไหนเด้อ
อ่า ธนาคารหรือเออก็ปิดให้แม่แน่
เขาก็ปีดให้หลายๆอย่างแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
นี่ล่ะคิดนำลูกอ่ะเขาหาเขาแห้งแล้ว
อืม ในเครื่องแบบน่าจะเป็นธนาคารนะ
อ๋อเลย
เอออ๋อ
คือบ่ให้แม่ขายคือตัวคือเราเฮ็ดบ่เป็น
เนาะเรื่องเทคโนโลยีแม่บ่บ่บ่
บ่บ่ได้
บ่ได้เลยบ่
ได้เลยแม่นจ้ะ
เลยค่ะแต่เล่น
ติ
เพราะว่ามัน
หยังก็บ่ค่อยรู้เรื่องนำเขา
มันต้องแบบทำโฆษณา
ติ
ค่ะ
ต่อ
ครูก็ครูก็เฮ็ดบ่เป็นเดะแต่ว่าครูสิเฮ็ดอีกเหลืออีกสองเดือนครูต้องให้เด็กน้อยสอนตัดต่อวิดีโอครูก็เฮ็ดบ่เป็นครูก็เฮ็ดตัดสั้นๆกัดๆเอานี่แต่ว่าเน็ตช่วยได้มากเลย
จ้ะ
ยุโรปอยู่ไสอยู่ไกลอยู่ใกล้กรุงเทพกรุงไทยปัตตานีไปมาดูแบบดูออนไลน์เนาะ
จ้ะ
แต่ช่วงนึงครูไม่ดูดวงเกือบปีตอนนั้นครูกลัวโควิดแล้วครูบอกอูถ้าทำแบบนี้ต่อไปครูแย่แน่เลยถ้าแบบ
อ๋อ จ้ะ
เราเคยได้เงินทีละเยอะๆเนาะดูดวง
จ้ะจ้ะ
แล้วเราไม่ได้เลย
อืม
เราก็หาวิธีแก้ก็เลยดูออนไลน์ก็หมายถึงว่าดูทางไลน์ก็โอ๊ย
อ๋อจ้ะจ้ะ
ก็เลยกลายเป็นสิ่งดีเลยก็ทำให้ครูเรียนรู้แล้วทีนี้ครูเพิ่งมาลงลง
จ้ะ
TikTok ลง YouTube ลง Reels ไหมเวลาโทรมารู้จักครูจากไหนคะจาก
จ้ะจ้ะ
TikTok จาก YouTube จากอะไรเกือบทั้งนั้นเลยครูบอกอุ้ยมันวิเศษมากเลย
จ้ะ เอาโควิดมันก็ช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมคนด้วยได้เยอะเพราะว่าออนไลน์ก็ออนไลน์นี่ยอดเพิ่มขึ้นเพราะโควิดเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเฮ็ดให้คนแบบ
ค่ะค่ะ ผู้หญิงแก่ๆแบบครูทำคลิปคนดูเกือบหมื่นนะแต่ละคลิปอ่ะ
ค่ะ
มันเหลือเชื่อมากนะแสดงว่าคนชอบดูดวงอยู่เนาะ
อาจารย์ลองทำ อาจารย์ได้ทำผ่านแคมแคนวาไหมคะ
ครูยังไม่ได้ทำลูก
อาจารย์ลองลองเอ่อลองโหลดเข้ามาทำเพราะว่ามันจะง่ายง่ายง่ายคนแบบ
อืม นักเรียนนักเรียนเล่าให้ครูฟังอยู่เดี๋ยวครูจะให้นักศึกษาฝึกสอนสอนอยู่อันนี้แบบพื้นฐานเบสิกไม่มีเทคนิคอะไรเลยแต่แคนวามันจะทำให้ตัวหนังสือสวยอะไรขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
มันจะมีแพลตฟอร์มให้
เออนั่นแหละกูสิได้เอามาเฮ็ดอยู่
จ้ะ
แล้วนี่นี่ขนาดทำแบบมันนอกมากนะนี่คนยังดูเลยแบบต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ
ถามเรื่องหยังแม่
อยากถามว่าคันแม่อยากได้รถมันสิได้ง่ายบ่
อ่าหยิบมาเลยลูกค่ะลูก
รถ
รถยนต์เนาะ
รถยนต์เนี่ยค่ะ หรือคันเก่ามันจะกลับคืนมาหาหนูบ่
ไปใส่แล้วขั้นเก่า
ให้เขาผ่อนต่อจ้ะ
อันเอาไปให้เขาผ่อนต่อค่ะ
เจ้ เอารถมาแล้วดิล่ะ นี่ จะมีโอกาสได้อยู่นะคะรถรถมาแล้วนี่รถ นี่รถมาแล้ว แต่ว่าต้องระวังเรื่อง รถอยู่งามมากแล้วก็อย่าให้เขายึดคืนเด้อ เพราะว่าผู้พิพากษา ทนายจ้องเฮาคือเก่า ได้รถมาแต่ก็อย่าให้เขายึดคืน ซื้อรถมือสองถูกๆได้ไหมลูก
ก็ลูกขายอยู่
ก็แม่ถือเงินสดเป็นแสนสองแสนนะ
เออ นั่นแหละ
เอาแบบหมู่แบบฮอนด้าหมู่อั่นของสะสมจั่งซี้แฮ่งสิดีแฮ่งดูหรู
เออ หนึ่งสิบ เออ เน่เนาะ
แม่บ่อยากได้แม่อยากได้รถ
บ่แม่นคือความหมาย ที่ลูกเว้ามาเนี่ยแสนสองแสน
เอา
เอา
เออแม่นบ่
เออเดี๋ยวมันฮอดยามอิหยังที่มันจะเป็นของเรามันก็เป็นแม่เดี๋ยวก็บั้นปลายเฮ็ดดอก
เออ คือเอามาเพื่อที่จะได้ขนไอ้เหล้าส่งเขาไหมนะขาย
เออ อืม
อ๋อ
ส่งไหม เอาแค่ปิกอัพคันละแสนสองแสนแล้วใช้ได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้รถมือสองถูกมากเลย
เพราะเขาขายอยู่ค่ะ
เออขายอยู่เขายิ่งจะรู้ดี
หนูขายอยู่
<laughs>
ตัวเขายิ่งรู้ดีตัว
ขายอยู่
แต่ดอกเบี้ยมันสูงเราต้องมีเงินสด แม่
ก็ซื้อเงินสดคู่ก็ซื้อรถเงินสด
แม่เนาะ
ซื้อ
เพิ่นแฮงมามักอยู่นี่อยากได้แฮงเขาเพิ่นสิไปขายเอ็นเพิ่นขาย
นี่หนูอยากได้
เอ็ม จี เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้
จ้ะ
หนูขายรถเก๋งหนูจะเอาไหม
<laughs> อยากได้ใหม่
จ้ะ ถามได้อีกลูกอีกสักคำถาม
อยาก อยากถาม
อนาคตมันจะตั้งหลักได้โดยมิหมดจ้ะ
จ้ะจะเป็นจะตั้งหลักได้เร็วบ่คะหรือว่ายังจะเป็นพยุงเจ้าของไปได้แค่นี้แล้วหม้องที่อยู่มันจะดีขึ้นบ่
อ่า ต้อง คือต้องต้องใส่แหวนที่นิ้วกลาง
ค่ะ
ถ้าใส่แหวนที่นิ้วกลางมันจะดีขึ้น นี่ลูกก็ลำบากลำบนเพราะลูกไม่ทำตามที่แม่แนะนำเนาะ
ค่ะ
ลูกก็ต้องทำตามที่แม่แนะนำนะลูกนะเอาไม่ต้องถามเรื่องว่าจะลำบากลำบนไหมไปใส่แหวนให้แม่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เอาเรื่องที่อยู่มันโอเคไหม
เอาที่อยู่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะได้ย้ายอีกไหมหรือจะ
จ้า จ้า อันนี้บ้านเราหรือบ้านคนอื่น
อยู่ที่นี่มัน เช่าค่ะ
อ่าโอเค
ยังเช่าอยู่
บ้านเช่าหลังนี้โอเคกับเราไหม
ค่ะ
ดีอยู่เด้จ้ะได้เงินได้ทองทำบางทีทำมาค้าขายดีอยู่เด้แต่ว่าขายให้มันถูกเด้อ
ขายตามที่เรา
ขายถึงคู่แนะนำเห็นบ่มีเงิน เห็นบ่อันนี้ไพ่นักการค้าเด้อันนี้ไพ่เบอร์หนึ่งเด้
ถ้าเราจะมีตัวเปิดทางมาสู้กัน
เนาะ เฮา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 ขายเหล้าเฮาไหว้เจ้าที่นำเลยเด้อ
ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้บ่ต้องห่วงเพิ่นทุกวันพระ
เพิ่นเห็นวันพระโอเค
แล้วก็คือทุกอย่างคือถึงแม้นอยู่หลังใดก็จัดการทุกอย่างคือไหว้พระเพราะว่าเราไปอยู่เขมร
อ๋อ
อยู่เขมรคือเรื่องจั่งซี้เพิ่น
เออ
เชื่อเพิ่นหยังทุกอย่างก็เลยเราก็
เอ อ ที่นี่คันขายเหล้าเปิดเหล้าอยู่ร้านถวายนำเด้อจ้ะ จ้ะ ถ้าขายเราก็ก็เอาของที่ร้านน่ะถวายจะดีค่ะ เดือนละเที่ยก็ยัง
ได้
สอบถามอีกคำถามหนึ่งว่าเปิดร้านช่วงใดจะดีจ้ะ
ดี โอเค
เออว่าไอ้จะเปิดเร็วเร็วนี่หรือว่า
รอหลังพักออกพรรษาค่ะ
รอ อันรอมันก็
หนูบ่อยากให้มันร้อน
เออ
แม่แม่ก็มีลูกมีเต้าอยู่ค่าห้องค่าอะไรก็มีคนจ่ายให้อยู่
อืม โอ้สาธุ
แม่ก็โชคดีปานนั้นตั่วเนาะ
ดีค่ะ
แม่มีลูกกี่คน
หนูมีกับคนเก่าของหนูมีสองกับของแกมีคนแต่ก็คือทั้งลูกทั้งสองฝ่ายก็คือ
อือเออ เออ
support พ่อแม่ตลอดก็คือ้ไม่ให้อะไรค่ะ
ก็โอ ยบุญ บุญหลายเนาะบุญหลายเนาะ
ก็ยังว่าหนูก็ยอมรับว่า
อืม
อันบ่อยากย่องใส่หน้าเขา
บ่ แต่ว่าว่าแม่โอเคหนูสวยเนาะ
<laughs> แต่ว่าหนูยอมรับว่าเขาคักเอง
หนูสวยแต่เค้าหน้าก็เดิมอยู่แต่ว่าสวยขึ้นเยอะ
ขอบคุณค่ะ
อาจจะได้เปิดเร็วไหม
จะได้
คุณแม่จะดื้อเด้อ คุณแม่ต้องเฮ็ดแบบคุณครูบอกเด้อ สงสารลูกเนาะ
ห่วยออกไปนี่สิบ่ได้ไปซื้อเลยติลูก
จ้ะ
หนูอยากให้คุณครูบอกจั่งซี้ล่ะ <laughs> ว่าเลาบอกบ่ค่อยฟัง
นี่ถ้า ถ้า ถ้า แล้วตอนนี้ปัญหาของเราคือเราขาดเงิน
ค่ะ
นะ ขาดเงินที่จะเปิดร้าน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราเปิดร้านเราจะมีอยู่มีกินจะได้เป็นของเจ้าของธุรกิจ ปัญหา ปัญหาหลักของเราคือเงิน
ค่ะ คักเลยล่ะตอนนี้นะ
ตอนตอนนี้จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับเงินเราใช่ไหมคะ
อืม ขึ้นอยู่กับเงินค่ะแต่ถ้าเปิดก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วมีถ้วยปลายื่นไปถ้วยนะกินยื่นไปปลาเต้นใส่แสดงว่าเราขายได้เรามีเงินกิน
อ๋อ
แต่ปัญหาคือเงิน
จ้ะ
คุณลูกเท่านั้นแหล้ว
<laughs>
คุณลูกต้องสอนให้แม่เฮ็ดบัญชีเด้อ ซั้นบ่เหลือเงิน
แม่น
ขายได้เท่าไหร่ ขายได้เท่าใดใช้หยังแหน่
จกทุน
หยังแหน่ ต้องมาลงบัญชีทุกบาททุกสตางค์ รายรับรายจ่าย ไม่งั้นมันไม่เหลือหรอกลูก
เพราะว่าขายของแบบนี้ต้องใส่บัญชีอย่างเดียวค่ะเพราะว่าของมันกำไรนิดเดียว
จ้ะ จ้ะ ใช่
เหมือนกับว่าเราใช้เงินน้อย
ทอนเงินผิด ทอนเงินผิดนิดหนึ่งก็ไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ลองเบิ่งดีๆ
ประจำเลยแม่
แล้วมันก็จะได้ไม่หนักหนูด้วย ถ้าขายอาหารหนูหนักนะ แต่ขายแบบนี้มันจะไม่หนักเท่า
แต่ก็ยังจะต้องคือจะว่าความรั้นไหมหนูก็คงจะรั้นที่จะต้องขายหน้าบ้านอยู่ดีอย่างขายยำขาย
อืม เออ ก็ขายเจก็ของกินเล่นหนูก็ขายได้ไง
ทอดค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แม่ก็บอกว่าของยำเยิมไอ้ลูกชิ้นปิ้งเนี่ยเอออันเนี้ย
ใช่ค่ะ ยำขายลูกชิ้นทอดค่ะ
อันนี้มันก็เป็นกินของกินเล่นนะ
แล้วก็ ยามมื้อเช้าก็เห็นหนูมองแล้วว่าเด็กน้อยมันผ่านหนูอยากจะขายแบบข้าวเหนียวหมูทอดเป็นห่อ
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เออเออเข้าใจ
แบบคือไม่ปิ้งจะเป็นห่อห่อยี่สิบบาทสิบบาทให้เด็ก
เห็นเห็นเห็นที่โรงเรียน
ค่ะ
นักเรียนเขาก็ซื้อมาห่อ
กินง่าย
พอไม่กล้าปิ้ง
ห่อยี่สิบ
ๆ <laughs> เพราะไม่
<laughs> ไม่กล้าปิ้งกลัวข้างบ้านว่าเรื่องควันอ่ะ
ไม่คือไม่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 ว่าแต่คือความรู้สึกว่าเราทำคนเดียว
อืม ผิดประทัน
มันจะทำไม่ทันอย่างนี้ไหมลูกก็เลยว่า
ไอ้เขาห่อเป็นห่อสามเหลี่ยมมันเด็กนักเรียนโรงเรียนครูซื้อ
ใช่
อ๋อเป็นข้าวปั้นเหมือนข้าวปั้น
เยอะๆอ่า
เออเนี่ยแหละ
เหมือนข้าวปั้น
ญี่ปุ่น
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
มันเป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็เขาเขาก็เอาหมูใส่บนหน้าข้าวเหนียวห่อละยี่สิบบาท
ใช่ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
บางวันครูยังฝากเด็กซื้อเลย
อืมหนูว่าอยากจะทำแบบนั้นแล้วก็มี
เออมันเป็นหมูมันเป็นหมูกรอบ
สาหร่ายห่อนิดนึงอะไรให้มันดูแบบน่ากิน
มันเป็นหมูกรอบๆนะเออนั่นแหละ
ใช่ค่ะแบบเป็นสามชั้นทอดน้ำปลาหรือไก่ทอดกระเทียมแต่ทำกรอบๆค่ะใช่ค่ะหนูว่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละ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 
แม่ลองเฮ็
จะทำ
ฝากซื้อ
ดเบิ่งอยู่หน้าโรงเรียนสตรีใช่ไหมคะอาจารย์
นี่แหละแม่
อยู่ข้างๆค่ะ
อืม
เออ
มาเบิ่งเขาเฮ็ดเขาเคยให้เฮ็ดนะ
แล้วอยู่ในโรงเรียนเขาก็ขายดี
อืม
ที่เป็นสามเหลี่ยมเด็กน้อยคือสิมัก
เป็นสามเหลี่ยมเอาพับมันก็เป็น
เออ
แม่นมันเหมือนข้าวปั้นญี่ปุ่น
หิ้ว
ข้าวห่อข้าวปั้นเท่าไหร่สิแม่กินง่ายๆ
เด็กน้อยกินเข้าไปยามมื้อเช้าอ่ะเออ
ๆอืม
แกกินเลยไงแม่ลูกแม่
ตั้งอยู่เซเว่นมันก็มีอยู่
เออบ่ต้องเป็นสามเหลี่ยมก็ได้เฮาเฮ็ดแบบแท่งกลมคืออันสาหร่ายห่อแม่ลูก
อืม
เออ
นะ
แข่งกลุ่ม
น่ะข้าว
เออ
ก็แล้วแต่เทคนิค
ปั้น
จ้ะ
เข้าจ้ะ
ถามได้อีกบ่แม่
หมด หมดคำถามแล้วล่ะ
อ่าเสริมดวงดีกว่าเสริมดวง
เบิดแล้ว ค่ะ
ขายพญานาคมาบอกแม่ฟังหน่อยเด้อแม่สิกล้าขายบ่วะแม่เป็นหมอ
จ้ะ เป็นตัวแทนหนูบอ
แม่แม่สิกล้าขายบ่ฮะ
ของแกได้ขายฮอดตัวแทนอยู่ลาวนะคะ
เอ่อเขาบอกให้
เด้
ประเทศลาวได้มารับนำแกไปขาย
เด้ ที่จริงแม่เป็นคนหมอดูเนี่ยคันแนะนำคนเรื่องจั่งซี้มันสิขายได้ดีแต่ว่าแม่สิกล้าขายบ่
แม่น กล้าคือจะขาย
เอ่อ ต้อง ตอนที่หนูทำใหม่ๆเขาให้หนูเอ่อทำสวดชินบัญชรทุกวันเพราะเราขายของ
มันมัน กลัว เด้ เพราะว่าขายของพวกนี้มัน
ค่ะ มันจะแพ้ตัวเอง
มัน มันจะแพ้ตัวเองนั่นแหละสิ่งที่แม่ย้าน
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าไปหยังก็ลูกไปปู่เขียวเนาะเขาไอ้ไอ้ปู่เขียวว่าเป็นลูกพญานาค
อืม
ถึงจะทำสิ่งนี้ได้
เออได้ทำได้
แล้ว ชื่อนี้ห้ามไปเปลี่ยนเด็ดขาด
อืม
ชื่อชื่อนี้เป็นชื่อที่
พญานาคประทานให้
เขาเขาเหมือนว่าเป็นคนคนนี้ต้องเกิดมาชื่อนี้เท่านั้น
ค่ะ ชื่อนี้
อื
นะ
เท่านั้น ชื่อ
ม
ตอนแรกแกบ่มักชื่อนี้แกว่าชื่อชื่อ
อืม
ซื้อมันโบราณ
โบราณชื่อโบราณ
อืมชื่อหยังก่อ
ศรีสุดาจ้ะ
ศรีสุดาค่ะ
ก็พอ
ชื่อโบราณ
ที่จริงอ่ะของแม่นะถ้าถ้าแม่เป็นวันเสาร์แม่ขายของเก่าของแก่ของอะไรเนี่ยแม่จะดีนะแต่เดี๋ยวนี้แม่กลัวอยู่ยังไม่กล้าดูดวงให้ตัวเองว่า
โอ้ย
คือคือเราถือไงเรากลัว
จ้าจ้า
เออ มัน
มันจะ
เราศรัทธาเรากลัวว่า
ค่ะ
คันดวงว่าถึงไปขายไปยังบ่ดีเนาะแต่ว่าถ้าทำแต่ถ้าทำมันจะรวยเร็วกว่าดูดวงเยอะยิ่งยิ่งทำในส่วนประกอบของการดูดวงนี่มันยิ่งเลิศเนาะอาหยิบมาหนึ่งใบลูกเสริมดวงให้มีหลานไวๆเนาะบัดนี้บัดสินอีหล่าต้องเฮ็ดหนังสือสวดมนต์เด้อเฮ็ดหนังสือสวดมนต์แล้วก็ถวายค่าไฟให้มันนำทางแสงสว่างมาให้หนังสือสวดมนต์อายุเท่าไหร่นะคะตอนนี้
ค่ะแม่น สี่สิบห้าย่างสี่สิบ
หนูต้องทำสี่สิบเก้าเล่ม
สี่สิบเก้า
มันเล่มละสิบบาทหรือทำเป็นแผ่นก็ได้เนาะแล้วก็บริจาคค่าไฟด้วยให้แสงสว่างนำทางทำที่เราคุยกันแล้วก็สวมแหวนหนูก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เนาะคุณลูกก็จะได้ไม่เหนื่อย
ค่ะ
จ้ะโอเคค่ะ